สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเรามาอยู่กันที่งาน Hilux Revo-D ท้าสถิติเจ้าสลาลอม นี่เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาซิ่งกับคันนี้เลยนะครับ Hilux Revo-D Z Edition
ครับ
เขามากับช่วงล่างใหม่นะฮะ GR Sport Suspension
ครับ
นี่นะฮะวันนี้เขาก็เลยจะมาท้าสถิติเจ้าสลาลอมกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ใครที่อยากมาซิ่งมาทดลองขับอย่างพวกเรานะสามารถสมัครมาที่ Line @Revo Slalom ได้เลยนะครับแค่ขับทำเวลาดีก็มีบัตร
บัตรกำนัลบัตรเติมน้ำมันบัตรกำนัลบัตรเติมน้ำมันบัตรเติมน้ำมัน
มีหรือเปล่าวะ
มี
คือเขาบอกว่าถ้าแค่เข้าร่วมเนี่ยก็ได้รางวัลทุกคนอ่ะ
ใช่
มีของติดไม้ติดมือทุกคนและที่สำคัญรางวัลใหญ่ผมบอกเลย100,000 บาท
ครับผม 100,000 โอ้
เนี่ยผมจะเลิกทำ YouTube แล้วมาทดสอบขับอย่างเดียวเลยเนี่ยผมจะเลิกทำ YouTube แล้วมาทดสอบขับอย่างเดียวเลย <laughs> เฮ้ยผมเห็นแล้วว่าเขาทำเวลากันไว้ที่ประมาณ
ไม่
30
30 ปลาย
ปลายๆ30 ปีปลายๆซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะได้สัก20 ปลายๆเท่านั้น20 ปลายๆเท่านั้น นะฮะนะฮะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
แล้วสถิตินะตลอดทั้งปีเนี่ยก็ต้องเป็นของผม 100,000 บาทถ้าผมได้ 100,000 บาทวันนี้นะ ยัง <laughs> ผมไม่บอกดีกว่า รีโวสลาลอมใช่ไหมคือการขับซิกแซกสลับฟันปลาเลี้ยวหลบแล้วก็ควบคุมให้ดีเพื่อเข้าโค้งให้ได้ในเวลาที่เหมาะสมนะฮะ
ครับ
เขาจะมีทุกวันเสาร์คุณเลือกวันเสาร์ที่คุณสะดวกมาแล้วก็มีแค่ใบขับขี่ใบเดียวก็เข้าร่วมทดสอบได้แล้ว
ใช่
ลุ้นรับรางวัลกันแต่เดี๋ยวตอนนี้นะพี่นุจะต้องขึ้นไปลงทะเบียนที่ด้านหน้านะฮะที่ชั้น2นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่โตโยต้าอะไรบางนาไปครับผม
ครับผม
นี่ครับจุดรายงานตัวผู้เข้าแข่งขันขึ้นไปที่ชั้น2นะฮะพี่นุเข้าไปแล้วที่โตโยต้าอะไรเนี่ยฮะก็มีอะไรให้เราสนุกสนุกมากมายแล้วก็เดี๋ยวมีของกินด้วยพี่เติ้ลนำไปแล้วนะครับตอนนี้พี่เติ้ลเนี่ยไม่รอแล้วพี่เติ้ลเนี่ยไม่รอแล้ว
แข่งขันขับรถคนละ 2 รอบ โดยจับเวลารอบที่ 2 นั่นแปลว่ารอบแรกคุณจะเร็วก็ได้ จะช้าก็ได้
หมายเลข1ถึงหมายเลข15ไปสนามก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ครับไปลุยกันเลย
ตอนนี้นะครับเราก็จะกลับมาที่สนามอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากไปฟังการอบรมเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอเข้าคิวการแข่งขันนะครับพี่นุอยู่คันที่6ครับ ตอนนี้นะครับเขาเรียกพี่นุเข้าไปแข่งขันแล้วนะฮะเดี๋ยวทุกคนรอดูพี่นุนะฮะว่าขับแล้วจะมันขนาดไหนนะครับเป็นกำลังใจให้พี่นุเลยนะครับทุกคนสู้ๆ
โอ้ยตอนนี้พี่นุลุกไปแล้วครับโอ้ยตอนนี้เตรียมซ้อมเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจก่อนนะเดี๋ยวกินนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวพี่นุจะทำลายทุกสถิติครับผม
เอากี่วิ
50 50
20ดิ เดี๋ยวเรามาดูพี่นุกันครับได้กี่วินะครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้นะครับพี่นุเรานะครับแข่งกัน2รอบนะตอนนี้พี่นุซ้อมอยู่นะอยู่ในคันดำดูได้ว่าพี่นุก่อนแข่งเนี่ยคุยนักคุยหนา ของจริงจะขนาดไหนดูเตรียมสตาร์ทเดี๋ยวพอผ่านจุดสตาร์ทเดี๋ยวเวลาจะจับอัตโนมัตินะฮะ เอาละครับไปนะครับ โอ้ยออกตัวดีฮะเอาตัวดีครับ เสียงก็หึมเลยทีเดียว อุ้ยเขาคงดีนะเขาคงดีนะเขาคงดีนะมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์นะครับ นี่คือรอบซ้อมเฉยๆนะพี่นุยังไม่เคยนะครับสนามนี้ โอ้ยมาดีนะทรงดีทรงดีทรงดี ดูที่ว่าเป็นอย่างที่คุยหรือเปล่าจะเข้าช่วงสลาลอมแล้วครับ อุ๊ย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  อุ๊ย แม่กี่วิกัน50กว่าอันนี้คือรอบซ้อมเฉยยังไม่ได้เอาจริงถ้าเอาจริงเดี๋ยวจะแสดงให้ฝีมือให้ดู
พิษณุสำเภาลอยครับหมายเลข6ครับ มาในรถ Toyota Hilux Revo D Z Edition คันสีดำครับและก็เลือกนะครับ Lucky Number เหมือนผมเลยครับหมายเลข14อย่างน้อยขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ และหมายเลข6นี่นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับนะฮะคลาสสิกนุนะครับดูซิว่าคลาสสิกนุจะคลาสสิกหรือเปล่า
เอาแล้ว
ออกตัวไปแล้วครับ
เสียงเครื่อง
เสียงดีครับเต็มกำลังครับ
ขออย่าชนกรวยก็พอ
ครับ
เฮ้ยคงดีนะคงดีแม่เว้ย
Hilux Revo D Z Edition ครับ
ยิกยัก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 นะฮะ
ช่วงล่างปรับจูนใหม่เป็น GR Sport Suspension
ผมว่าเนี่ยตอนอยู่ในรถนี่ใจเต้นตับตับตับแน่นอนเลยเนี่ย
ออกมาเป็นนะฮะม้า
เวลาดีอยู่เวลาดีอยู่
มาครับหล่อจริงๆครับจังหวะนี้
เอาเลยเว้ย
27 ต้องแรงกว่านี้เร็วกว่านี้นิดนึง แรงกว่านี้เร็วกว่านี้นิดนึงโอ้ช้าแล้วครับชิเคนนี้ช้าครับช้าครับ
เสียจังหวะชี้เชนครับ
โอ้ไปชิเชนนี้ช้าไปนิดนึงเอามาดูครับอันนี้ขับโชว์เลยฮะคุณนุฮะ นะฮะชื่อเดียวกับ instructor เรา
แม่
ดูครับว่าจะมาเท่าไหร่ครับตอนนี้44โอ้ตอนแรกมาดีหมดครับทางตรงดีครับแต่ว่าตอนนี้เข้ามาจะได้14ไหมลง82ครับผม
49.082 ครับเวลาของคุณพิษณุครับ
40 กว่า ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เป็นไงบ้างพี่นุ
ไม่คือ แต่จริงเวลาผมก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ
โอ้ย
ไม่ได้ขึ้นเลข5ไม่เหมือนขึ้นเลข5หรอวะ
ทั้ง ถึงเลข5ดิ
40ไม่ใช่หรอ
รอบแรก50กว่า
ไม่ก็รอบซ้อมมันนะ
โอ้โห 49
ฮะ คือผมก็ยังไม่ถึงเลข50นะถือว่ายังอยู่ในดี
รอบซ้อมมา50 กว่า
เนี่ยพี่เติ้ลนะถ้ามีใบขับขี่เราลงได้เลยนะแต่เราไม่ทำใบขับขี่อ่ะ
มีแต่หมดอายุมีแต่หมดอายุ
หมดอายุนะฮะ
หมดอายุ
ก็พี่นุเนี่ยก็มารอบแรกนะอาจจะยังตื่นเต้นหน่อย
ครับ
บางคนเข้ามารอบ3รอบ4รอบ9รอบ8รอบ100มึงบ้าหรือเปล่า แข่งขันเสร็จก็ตอนแรกมันตื่นเต้นครับ แต่ว่าความรู้สึกที่ผมได้ขับเลยก็รู้สึกว่ารถมันนิ่มมากตอนเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันนุ่มนะครับเหมือนเกาะถนนดีมากเลยครับคือเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยครับมันสามารถมั่นใจได้เลยอะแบบตอนที่เข้าโค้งอยู่มันสามารถเหยียบคันเร่งต่อได้อีกคือตอนที่ผมยังไม่ได้ขับนะคิดว่าเฮ้ยมันจะเอาอยู่เหรอแต่พอได้ลองขับจริงๆก็คือมันก็สามารถเข้ากลับมาได้เลยครับโดยใช้ความเร็วได้ด้วยใครที่สนใจนะครับอยากจะมาทดสอบนะอยากทดสอบรถด้วยนะครับแล้วก็คือเขามีรางวัลให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ทำความเร็วได้นะฮะก็สามารถสมัครกันมาได้ที่ Line @Revo Slalom นะครับก็ลองมาดูว่าสามารถทำความเร็วได้มากกว่าพี่นุหรือเปล่านะครับคนที่ทำได้คือเงินรางวัลสูงสุดคือ 100,000 บาทเลยนะครับก็ต้องมาลองกันนะครับผม Hilux Revo D Z Edition ช่วงล่าง GR Sport ที่ปรับลดความสูงของช่วงล่างลง 23 มิลลิเมตรเปลี่ยนล้อใหม่อัลลอย 17 นิ้วช่วยให้หนึบแน่นนิ่งเกาะถนนขับสนุกควบคุมง่ายนุ่มสบายเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นรองรับทุกความบันเทิงเครื่องปรับอากาศพร้อมแผ่นกรองระบบปรับอากาศ PM 2.5 ในทุกเกรดมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเมทัลลิกและขอบกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถสเกิร์ตกันชนหน้าและกันชนท้ายสมัครกันมาได้เลยนะครับที่ Line @Revo Slalom นะฮะ
ครับผม
คือรับรองปลอดภัยแน่นอนนะฮะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยแค่มีใบขับขี่แล้วก็สำหรับแชมป์ประจำสัปดาห์นะฮะเงินรางวัลนะ 5,000 บาทเลยนะ
ประจำสัปดาห์นะครับประจำสัปดาห์
ใช่แล้วก็ประจำเดือนรู้สึกจะ 20,000 ที่ผมฟังเข้ามานะ
ครับ
และท่านที่สนใจนะครับสามารถแข่งรอบก่อน final ได้ถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับและชิงรางวัลใหญ่นะครับ 100,000 บาทในการแข่งขันรอบสุดท้ายคือวันที่ 24 ธันวาคมนี้ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเลยอันนี้ทุกคนเลยจะได้รับคะแนน
นะครับ ครับ
The One Point จากแอป Toyota อะไร X
ครับ
นะฮะเพิ่ม 2,000 คะแนนไปฟรีๆเลย
2,000 คะแนนเลย
ครับผมนะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะฮะก็รับรองว่ามางานนี้มีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยแล้วถ้ามีกิจกรรมมันๆสนุกๆนะฮะกิจกรรมที่น่าสนใจเดี๋ยวพี่นุเอามานำเสนอให้ทุกคนอีก
ครับผม ครับ อุ้ยอันนี้สนุกนะอันนี้สนุกอยู่นะ
สนุก
คือแบบท้าทายเลยนะ
เฮ้ย ไปทำใบขับขี่ยังทันนะ
เฮ้ย
เราสมัครเดือนธันวา
แล้วก็มาสมัคร
100,000นะเฮ้ย100,000มาไปเถอะพวกเรา
ไปดีกว่าไปทำแบบขี่ไปทำแบบขี่
ไปเถอะไป
ไปครับ
แล้วก็สมัครกันมาครับผมไป
สวัสดีครับ